พี่ชอบฟังเพลงไหมครับ
อ่าชอบ
ชอบฟังเพลงเปล่า ไม่ชอบ
ชอบค่ะ
เฮ้ยพม่านี่ไม่เป็น
ฟังชอบไหม
ครับ
ชอบ
ชอบครับ
ก็ชอบค่ะ
ก็ฟังได้จ้ะ
ชอบจ้ะ
น้องแก้มชอบฟังเพลงเปล่า พี่ฟังเพลงแนวไหนอะครับพี่
ก็สตริง
เพื่อชีวิตก็ได้ค่ะ
อ่าเพลงพม่าเลยครับเพลงไทยไม่รู้จักเนี่ย
เหรอ
จ้า
ชอบฟังเพลงลูกทุ่งครับผม
ลูกทุ่ง
เพื่อชีวิต
ทั่วๆไปและทุกประเภท
แนวตายอรไทยเอิญไม้ แล้วก็ไผ่พงศธร
ฟังค่ะ เพลงเพื่อชีวิตค่ะ
ทางลูกทุ่ง เงา ที่เดินเคียงข้างกับเราวันนี้
พี่พอร้องให้ฟังสักเพลงได้ปะ
ไม่ดีมาก
ร้องเพลงให้สักเพลงได้ปะเพลง
ไม่ได้ไม่ขึ้น
ร้องร้องไม่ค่อยได้ครับผม
ร้องไม่ได้เหรอ
แรงให้รอสี่ปีให้เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลบมาพบที่เมืองลูกต่อ
ร้องไม่ได้ ไม่อยากร้องอ่ะ ชอบฟังอย่างเดียว
ยายป้าร้องเพลง ป้า ป้าร้องไม่ได้แต่ฟังจ้ะ
อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่าดีตั้งนี้นามา เบื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ
ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย ที่จะเจอชายในฝัน พอแล้ว
โอเคครับ